ทำทำรีวิวไปด้วย
ก็บางทีก็ไปตัดลงบ้างอะไรบ้างเพราะบางทีเราไม่ได้ซื้อถูกอะไรเงี้ยครับ ใช่ เออผมดูพานได้ละคุณอามีมีมากี่องค์ครับ
อันนี้ก็คงใหม่แหละ
อันไหนครับ
รุ่นรุ่นห้ารุ่นหกแล้ว
อ๋ออันนี้แท้หลวงพ่อโสธรอันนี้รุ่นหก อันนี้ปีศูนย์เก้าองค์พระใหญ่ อันนี้คุณอาเอาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้เท่าที่บอกได้ไหมล่ะ
แสนนึงเหรอ
ได้ไหมพอไหวไหมนี่ผมที่จริงผมเห็นที่คนหนึ่งเขาลงสองแสนห้าเลยนะพอเปิดสองแสนห้าโอ้โหแพง
สักแปดหมื่นได้ไหมอ่ะ
แสนหนึ่งอ่ะพี่นี่นี่ผมยังไม่ได้นั่นเลยบอยเขาขอดูผมไม่ได้นั่นเลยนะ
แสน แสนหนึ่งมันจะไม่รอดเดี๋ยวครับ
บอยก็ บอย เหรอบอยเขาตอบมาทีหลังอะก็เลย
อันนี้สักแปดหมื่นได้ไหมครับ
ไม่เหรอ
ต่อรองนิดเดียว อันนี้ไม่ได้สวดด้วยดูแท้ก็เช่าเลย ไม่มาบอกว่าดูยาก
ให้หน่อยแล้วก็เก้าแล้วก็เอาเก้าเก้า ลดให้คนละหมื่น
แปดสิบห้าแล้วกันครับ
โอเคเอาเอาเอา
เนาะ
ก็องค์นี้องค์นี้ได้ไหมองค์นี้ไม่ได้ราคามั้ง
อันนี้จบแบบคุณอาเขาไว้นะครับแปดหมื่นห้านี่ ได้
องค์นี้ไม่ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้ง
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้
นะ
ครับผมอันนี้คุณอาเก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนเงินเอาเงินสดหรือโอนครับ
โอ้ดีกว่า
ได้ครับได้ครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช้าอันนี้โอนเงินนะโอเคครับ